แอปเปิลกับซินนามอนนี่คู่ของกินสุดโปรดฉันเลย โดยเฉพาะเวลาเอาไปใช้อบขนม แค่เทนมลงไป โอ้ โทษนะ กาแฟต้มใหม่ๆกำลังเรียกหาฉันอยู่ อย่าสนใจฉันเลยแค่พูดไปเรื่อยอะ หรือไม่ก็แค่กินให้หมดไปไวๆ เอ้ย เครื่องทำกาแฟ มันบินไปเองจริงๆนะ ฉันจะทำความสะอาดยังไงล่ะเนี่ย ร้อนเกินแตะไม่ได้เลย ซึ่งที่จริงก็เป็นแบบที่ฉันชอบนะ เหมือนเครื่องปิ้งแพนเค้กขนาดเล็กเลย ใครจะรู้ล่ะ บางทีอาจจะรสชาติดีด้วยก็ได้ เออใช่ เอาน้ำมันมา เราจะลงมือจัดการอย่างรวดเร็ว ใครจะรู้ว่าของแบบนี้มีประโยชน์สุดๆแล้ว และใครบ้างล่ะที่ไม่ชอบแพนเค้กจิ๋ว ว้าว ดูเจ้าหนูนี่สิ ได้เวลาพลิกแล้ว สวยสุดๆ เราเร่งมือกันหน่อยได้ไหม หิวแล้วนะ โอเค ดูเหมือนเกือบจะพร้อมละ เราจะได้แพนเค้กเรียงสวยกันเดี๋ยวนี้ล่ะ น้ำลายฉันสอไปหมดแล้วเนี่ย ว่าไปนั่น ขอบใจนะ ตอนนี้ได้เวลาจ้วงแล้ว แพนเค้กนี้อาจดูเล็ก แต่เธอเอ๋ย รสชาตินี่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน หนึ่งในเรื่องที่ดีสุดของฤดูร้อนก็คือแทะฝักข้าวโพด วิกกี้ มื้อเย็นพร้อมแล้ว มาเร็ว เธอทำข้าวโพดเหรอ ขอมั่งนะ เออเออ มีปัญหาแล้วล่ะ ที่ดีสุดคือฉันควรจะเอาเหล็กออกมา แต่ต้องโดนหมอฟันฆ่าแน่ๆ อ้าว เธอกินข้าวโพดกับฉันไม่ได้เหรอ กับเหล็กดัดฟันเนี่ยไม่ได้ ไม่ยุติธรรมเลย โทษทีนะ อยากลองสักหน่อยไหม ดีมากเลยนะ ไม่มีฝักข้าวโพดก็ต้องแน่ละ แล้วไม่มีรสชาติชุ่มชื่นแบบเดียวกันด้วย ดูที่เธอเคี้ยวนั่นสิ ส่วนฉันต้องอยู่กับแท่งไม้เนี่ย แต่ที่จริง เจ้านี่ก็อาจนำมาใช้ประโยชน์ได้นะ ให้ฉันลองดูหน่อย จะเป็นยังไงถ้าเราเสียบไม้ผ่านเข้าไปตลอดฝักเลยล่ะ ฮ่า เม็ดก็จะหลุดออกมา ใช่แล้ว ว้าว ไม่ต้องใช้เหล็กดัดฟันแท้ก็อร่อยกับเคล็ดลับนี้ได้ เธอมีอะไรติดซอกฟันอยู่แน่เบลล่า ออกกำลังมาเกือบตาย ได้เวลาเติมพลังสักหน่อย หวังว่าจะพอนะ โอ้ น่ารักจัง ไข่หนึ่งฟองลงไปเลย ทอดเลยละกัน เป็นอะไรอีกอะเนี่ย เออ เออ ใครจะไปคิดอะ ฉันสวยอะไรเบอร์เนี้ย เราจะกินอะไรอะทีเนี้ย ไดร์เป่าผมโซเฟียแล้วกัน ขอยืมหน่อยนะ ขอบใจ ผมก็ไม่ได้เปียกซะหน่อย เอาละความร้อนมาแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไข่เริ่มสุกแล้วเห็นไหม สุกพอดีเลย เอิมทิโอ ฉันขอคืนนะ เห็นทีฉันจะต้องล็อกห้องน้ำละ อย่างน้อยฉันก็มีมื้อเช้าแล้ว เย้ คำแรกอร่อยสุดเสมอ อืม อ้อยเกมนี้ต้องใช้สมาธิสุดๆ โอ้ย มองไปทางอื่นไม่ได้เลย โอเค รีบเลย คาบด้วยปากสิ โอ้ยโถ่เอ้ย ทำไมเละเทะแบบนี้ เช็ค ฟังแม่เลยนะ แม่ ผมกำลังเล่นเกมอยู่ ใกล้จะชนะแล้ว yes โดนซะ แล้วนั่นด้วย สำเร็จแล้วฉันชนะ โอ้ไม่ โอ้ยแย่จังเลย ต้องให้บอกกี่ครั้งถึงจะทำความสะอาดห้องน่ะ ไม่นะ ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอีก ไม่นะไม่ ทำไงดีเนี่ย เอากลับเข้าไปในถุง เดี๋ยวนะ นึกออกละ ถ้าฉันพับก้นถุงขนมแบบนี้ ขนมก็จะหยิบง่ายขึ้น วิว กลับมาเล่นเกม แต่ตอนนี้ฉันกินขนมกับชนะไปพร้อมๆกันได้แล้ว หิวจัง อู้นั่นอะไรอ่ะ อี ไม่ดีกว่า ลองดูในตู้เย็นดีกว่า มีแต่พวกซอสเยอะเลย แต่ไม่มีขนมเท่าไหร่เลยอ่ะ ฮึม ฉันว่าฉันทำอะไรสักอย่างจากไข่พวกนี้ดีกว่า โอเค ไข่พร้อม ฉันต้องใช้กระทะอันนี้ แล้วก็แค่ตอกไข่ เดี๋ยวนะ โอ้ขัดกระทะเป็นงานยากที่สุดเลย ฉันเกลียดมันสุดๆ ใช้เวลาเป็นชาติเลย ไม่ดีกว่า ฉันไม่อยากมาขัดกระทะที่หลัง ขอโทษนะเจ้าไข่ ฉันเอาแกกลับไปวางที่เดิมดีกว่า ฉันก็ยังหิวอยู่ดีอะเดี๋ยวนะ นี่กระดาษรองอบนี่นา ฉันก็หยิบมาแผ่นหนึ่ง แล้วก็วางดีๆบนกระทะ ต้องให้แน่ใจว่ามันเข้าที่ พับขอบกระดาษพาดที่กระทะ ถึงเวลาสำหรับไข่แล้ว ตอกใส่ที่ข้างๆกระทะ แจ่มเลย โยนเปลือกทิ้งไป แล้วเราก็พร้อมเอาไปทอดแล้ว เปิดเตา แล้วดูให้ไข่สุก เรียบร้อย perfect ดูนั่นสิ เอาออกง่ายมากๆด้วยตะหลิวเลยล่ะ อู้จะต้องอร่อยแน่ๆเลย ที่เหลือก็แค่เอากระดาษรองอบออก แล้วก็ทิ้งไปซะ ง่ายง่ายไม่ต้องมาขัดกระทะแล้ว ได้เวลาชิมไข่ของฉันแล้วล่ะ
โว้วหนังเรื่องนี้น่ากลัวมาก โอ้อะไรเนี่ยทำไมโง่อย่างนี้ อ้าวมันฝรั่งของฉันก็หมดเหมือนกัน ของเธอด้วยเหรอไปเอาเพิ่มมาหน่อยสิ อะไรฉันได้ไงเธอไปสิไม่ไม่มีทางฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ งั้นโยนเหรียญแล้วกันยุติธรรมสุด โอเคเธอเลือกหัวหรือก้อยนะแล้วฉันจะโยน มันหมุนไม่หยุดเลยทีนี้จะออกด้านไหนล่ะ อะไรเนี่ยเธอล้อฉันเล่นหรือเปล่ามันเป็นไปได้ไง ไปกันทั้งคู่นั่นแหละ อ้าวมีถุงใหญ่กับถุงเล็ก อันใหญ่ของฉัน ได้แล้ว อ่ะเธอเอาถุงเล็กไปแล้วกัน ไม่เอานะต้องแบ่งกันสิ เสียใจด้วยนะเธอเตี้ยไปแถมยังช้าอีกฉันไปดูหนังละ ใจร้ายตลอดเลยเดี๋ยวฉันจะเล่นให้หนักเลยคอยดูเอาล่ะ โอเคแผ่แผ่นตอร์ติญาบนกระดาษรองอบแล้วก็เทน้ำมันมะกอก ไม่ต้องเยอะแค่พอให้ทาทั่วผิวหน้า ทาไปรอบๆให้ทั่วเลย แล้วเราก็ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทย perfect ทีนี้ขั้นต่อไป เอาเข้าเตาอบ ดูสิมันเริ่มป่องขึ้นแล้ว อือหือหอมเชียวแถมอุ่นกรอบอร่อยอีกผลงานสุดปังของแม่เองรับรองหมอนั่นมีช็อก เฮ้ฉันพลาดตอนไหนไปปะเนี่ย โว้ไปเอาถุงมันฝรั่งยักษ์มาจากไหน ของฉันกลายเป็นถุงจิ๋วไปเลยไม่ยุติธรรมอ่ะ ฉันอยากได้มันฝรั่งยักษ์ในถุงใหญ่บ้าง ก็แบบว่าเขาชวนฉันออกเดทจ้าแน่นอนฉันก็ต้องตอบตกลงสิ ดูสิมีอะไรมาฝากเอาปะ ขอกินก่อนเลยแล้วกันนะ อู้ได้ซอสเพิ่มด้วย โอ้เย่ ฮะ ทำไมไม่มีกุ้งอ่ะ สั่งก๋วยเตี๋ยวกุ้งมานี่นา โอ้ย รู้แล้วหายังไง ต้องใช้ตาวิเศษสแกนกล่องหน่อยแล้วอืม เจอละอยู่ก้นกล่องนี่เอง ใกล้เจอแล้ว โอเคบาย อ้า ทำอะไรของเธอเนี่ย ไม่จำเป็นต้องขุดหรอกรู้เปล่า ดูนะ เปิดกล่องด้านข้างแล้วมันก็จะแผ่เป็นจานไง โหสุดยอดไปเลยอะเห็นแล้วล่ะ เจอกันแล้วนะ คิดถึงจังเลย อืม ขอบใจนะได้เลยฉันต้องชิมบ้างแล้วล่ะ ไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะทุกคน อู้เห็นแล้วน้ำลายไหล อ๋อ ลืมเอามะเขือเทศใส่สลัด เอาละมาลงมือกันเถอะ ได้เวลาหั่นแล้วจ้า เอ๊ะโทมัสอยู่บ้านเหรอ ไม่อยากจะรู้ว่ามีขนมด้วย เดี๋ยวก่อนเลยพ่อหนุ่ม ห้ามกินจนกว่าจะหั่นมะเขือเทศเสร็จ เดี๋ยวแม่มา อะไรเนี่ยเซ็งอะ แล้วมันมีกี่อันเนี่ย สามชาติกว่าจะเสร็จแน่ๆ จะยากแค่ไหนเชียวแค่หั่น ก็แค่หั่นตรงกลาง ทำไปเรื่อยๆ เฮ้อ ได้แค่นี้เองเหรอ เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย บอกแล้วสามชาติถึงจะเสร็จแน่ๆ ฝากล่องแบบนี้ช่วยได้เพราะว่ามันแบนๆ ไหนลองซิ หนึ่งฝาเจ็ดมะเขือเทศ หั่นจบในรวดเดียวไปเลย แต่ต้องกดแน่นหน่อยนะจะได้หั่นครึ่งเด๊ะๆ เห็นปะเป๊ะเลย ประหยัดเวลาจริงๆเลยนะ ฝาเดียวช่วยได้ฉลุย เอาลงชามไปเลยพวกแก ชักไม่ค่อยยากแหละ สนุกแหละดูออก เรียบร้อย อืม แม่เสร็จแล้วนะ อะไรนะลูก รายการนี้หาจริง อ้าวโดนหลอกใช้ฟรีแล้วเรา เฮ้ฉันว่าเราหยุดกินขนมกันหน่อยไหม งั้นพักตรงนี้แล้วกันเนอะ กินของหวานๆสักหน่อยน่าจะช่วยให้ดีขึ้น ฉันเอาด้วยนะ เออเธอล้างมือครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันน่ะ มันสกปรกนะทำไมกลายเป็นงั้นได้ เงินนี่มันวันโชคดีของฉันเลย ใครเป็นเด็กดีกันนะ เฮ้ยนี่คู่ใหม่แท้ๆ แค่นี้ก็ดีขึ้นแล้วแย่หน้าขยงสุดๆซาร่าไม่ โอ้โทษที อยากได้สักชิ้นไหมมันละลายไปบ้างแล้วนะ อ้า เฮ้ยฉันจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ เธอช่วยหยุดทีเถอะ เดี๋ยวก่อนนะรู้แล้ว ถ้าฉันวางขวดลงตรงนี้ และคลึงช็อกโกแลตทั้งแท่งด้านบนก็จะทำให้แตกโดยไม่ต้องสัมผัสอะไรเลยต้องทำทั้งสองด้านด้วยนะอยากดูกันไหมว่าได้ผลหรือเปล่า มาเปิดเจ้าหนูนี่กันเถอะ ทาดาออกมาเป็นชิ้นๆสมบูรณ์แบบเลย ระวังหน่อยอย่าแตะมันล่ะโอเคไหม ของฉันมีชิ้นหนึ่งและของเธอชิ้นหนึ่งนะพี่เลือกหน่อยแต่ก็โอเค ยังไงสำหรับฉันก็ยังรสชาติดีละนะกินให้อร่อยนะ เธอจัดปาร์ตี้นี้ออกมาได้เยี่ยมเลยนะเธอน่าจะเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะเธอคิดงั้นหรอ โอ้ไม่นะ น้ำอัดลมหกหมดแล้ว อู้น่าจะเหนียวแน่เลยไม่ต้องห่วงฉันจะเก็บกวาดเอง เดี๋ยวสิ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง คลิปเจ้านี่จะช่วยกอบกู้สถานการณ์เอง มีแตงโมลูกใหญ่ๆอยู่ใกล้มือไหม ตั้งขึ้น และควานข้างในออกอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็เสียบก๊อกไว้ด้านข้าง ใช้แล้วใกล้ๆก้นมันนะ จากนั้นก็เทเครื่องดื่มโปรดของคุณลงไป สองลิตรจะเทลงไปได้พอดีเลย เยี่ยมพร้อมใช้งานแล้ว พวกเธอดูหิวน้ำกันนะ มาเติมน้ำในแก้วทางนี้สิ ขอฉันก่อนนะ ใครจะต้องใช้ขวดอีกล่ะ ในเมื่อมีผลไม้ แบบนี้ใช้ได้จริง แล้วยิ่งดูยอดเยี่ยมด้วย พอให้ทุกคนกดดื่มเลย ดื่มให้แตงโมกันเถอะ
ดูอะไรอยู่อะไบรอัน กำลังแข่งอยู่เลย โอเค แต่ฉันสนใจอาหารมากกว่าน่ะ มีอะไรแถวนี้บ้างไหม บิงโก ฉันพร้อมจะกินซีเรียลเสมอแหละ แล้วตอนนี้ที่ฉันต้องการก็มีแค่ชาม นั่นมันอะไรน่ะ อี เอ๊ะ ชามนี่นะ เดี๋ยวสิ คิดว่าเราคงไม่ต้องใช้นะ ถ้าไม่มีจะกินไม่ได้เลยเหรอ วางกล่องให้แบนราบแบบนี้ จากนั้นตัดด้านบนเป็นช่องสี่เหลี่ยม สวย พอคุณดึงออกไป คุณก็จะได้ชามของตัวเองแล้ว พลาสติกจะช่วยห่อทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อย ดูดีเลย อย่าลืมช้อนล่ะ เฮ้ย เธอเพิ่งทำไอ้นั่นเองเหรอ เราอยากดูส่วนที่ดีที่สุดไหม มันไม่ต้องล้างจานสกปรกไง เอ้ย ฉันต้องชนะนัดนี้ ส่งป๊อปคอร์นมาสิ perfect ไม่นะ ทั้งหมดก็เพราะปากงี่เง่าของเธอแหละ ยายขี้แพ้ เฮ้ย ทำอะไรของเธออะ มันน่าขยะแขยงนะ แต่อย่างน้อยมันก็หยิบได้ง่ายดีนะ แล้วที่จริงทำไมไม่ทำให้ง่ายกว่านี้อีกอะ ถอดแขนเสื้อออกมา ฉันจะได้หมุนกลับข้างได้ แล้วก็กินได้โดยไม่ต้องใช้มือแตะอะไรเลย อร่อย ก็ดูฉลาดจริงๆนั่นแหละนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเล่นแบบฉลาดๆแล้ว แล้วก็ไม่ต้องหยุดเพื่อกินขนมด้วย มันเจ๋งสุดยอดไปเลยจริงๆนะ ยังอ่านหนังสืออยู่อีกหรอล่ะน่า วิกกี้ ฉันหิวแล้ว แต่ฉันจะเลิกอ่านหนังสือสอบไม่ได้ ฉันว่าฉันมีของช่วยกระตุ้นเธอแหละ ของว่างดีๆสำหรับการอ่านหนังสือคืออะไร ฉันกำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้หรอ ถ้าไม่เล่นให้ใหญ่ก็เลิกไปเถอะจริงไหม ขอบคุณที่มีน้ำหวานซ่าๆตรงนี้ อะไรกันล่ะเนี่ย เธอทำอาหารสำหรับครอบครัวสี่คนเหรอวิกกี้ ฉันแค่ขอของว่างนะ ไม่ใช่เหรอ วิกกี้มีนิสัยที่ชอบใส่ส่วนผสมมากเกินไปอยู่แล้วเนี่ยนะ ว้าว ฉันกินมากเกินไปแหละ ฉันอาจจะเป็นแบบนั้นอีกไม่ได้ เฮ้ย ให้ฉันแสดงเคล็ดลับอะไรให้ดูนะ ขวดใบนี้เป็นอุปกรณ์ตวงที่เหมาะสมเลยแหละ จะมากพอสำหรับหนึ่งจาน แบบนี้ จะไม่ต้องเดาสุ่มมั่วๆอย่างแต่ก่อนแล้ว แต่เรายังไม่เสร็จนะ ต้องเติมซอสและผักตกแต่งด้วย เธอเชื่อไหมว่านี่ปริมาณเท่ากันเลย เคล็ดลับนี้เปลี่ยนวิธีการทำอาหารได้จริงๆ คุกกี้เสร็จแล้ว เออ เอาหนูน้อยพวกนี้ออกมาพักให้เย็นก่อน ดูดีเลยนี่นาลาน่า ออกมาสวยเลย แต่ก็ยังต้องโรยหน้าอะไรสักอย่างอยู่ เหลวไปนิดแต่ช่างสิ ลงไปเลย เออไม่ใช่นี่นา โอ้ยตาย เขาเตะฝาให้หลุดจากขวดได้จริงๆงั้นเหรอ ว้าว ฉันจะทำได้ไหมนะ มีทางเดียวที่จะรู้ได้ มันลองเลย เย่ โอ้ย อะไรนะนั่น ไอ้นี่มาจากไหนกันอะ เธอพลาดแล้ว ฉันลอง challenge เตะฝาดูแหละ ขอฉันไว้ได้ไหม อุ่นฝาให้ร้อนก่อน แบบนั้นเราจะเสียบไม้ให้ทะลุได้ ตัดตรงปลายออกแล้วก็จะได้หัวหยด และในเมื่อฉันเอาฝามาแล้ว ฉันก็จะเอาขวดมาด้วยเหมือนกัน ทำต่อแล้วเติมขวดด้วยหน้าคุกกี้ เมื่อเต็มให้ปิดฝากลับเข้าไป เป็นวิธีรีไซเคิลด้วยนะสาวๆ คราวนี้มาดูกันว่าใช้ได้ผลไหม เยี่ยม ออกมาข้นดีเลย ไม่มีก้อนใหญ่ๆอีกแล้ว เกือบจะสวยเกินจนไม่กล้ากินแน่ ดูการออกแบบเจ๋งๆนี่สิ ได้เวลาของว่างยามบ่ายแล้วและชีสโทสต์เท่านั้นที่ฉันต้องการ แค่รอให้เครื่องปิ้งขนมปังนี้เด้งขึ้นมาทุกอย่างก็เรียบร้อย เฮ้ยทำไมมันนานนักนะ โอเคมันน่าจะเสร็จได้แล้วนี่นา หรือว่าขนมปังมันติดอยู่ในเครื่องหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยคุณขนมปังทุกอย่างโอเคไหม นั่นเสียงอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอวิกกี้ฉันก็แค่ดูว่าทำไมขนมปังมันไม่เด้งออกมาสักทีแล้วจู่ๆมันก็ระเบิดตูมเลยอ่ะ โอ้ดีนะที่เธอไม่เป็นอะไรอ่ะ แต่ตอนนี้เครื่องปิ้งพังซะแล้วและฉันก็ยังหิวอยู่เลย นี่รู้อะไรไหมเธอไม่ต้องใช้เครื่องปิ้งขนมปังก็ได้ แค่ใช้แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์แล้ววางขนมปังแผ่นลงไปแบบนี้ จากนั้นวางชีสของโปรดทาลงไปแล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมปังอีกแผ่นทีนี้ก็พับแผ่นฟลอยล์แต่ละด้านแบบนี้เสร็จแล้วก็ใช้เตารีดของคุณนาบลงไปเลย จากนั้นพลิกกลับและทำเหมือนกันกับอีกด้านหนึ่ง เมื่อเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่ก่อนจะจับมัน โอเคได้เวลาละ ดูสิเป็นชีสโทสต์ที่ perfect สุดๆจากนั้นก็หั่นครึ่งก่อนที่ชีสจะเย็นไปซะก่อนและคุณก็จะได้ชีสเยิ้มๆยืดๆแบบนี้ใช่แล้วนี่แหละที่ฉันกำลังพูดถึง วิกกี้ของว่างเธอพร้อมแล้วให้เธอชิมก่อนคนแรกเลยวันนี้เธอช่วยชีวิตฉันไว้แท้ๆเลยโซเฟียสาวๆดูเหมือนว่าอาหารกลางวันจะมาแล้วนะ และมันก็ดูน่ากินมากเลยลุยกันเลยไหมพวกเรา อืมอร่อยจัง ฉันว่าฉันน่าจะลองบ้างสักชิ้นนะ เดี๋ยวมันต้องวางนิ้วอะไรยังไงเนี่ย ดีละใช้มันแบบนี้ก็แล้วกัน อย่านะอย่าเพิ่งหล่นนะ ไม่นะ ฉันเกลียดตะเกียบบ้าพวกเนี้ย อย่าร้องนะวิกกี้ฉันจะสอนเทคนิคดีๆให้เองโอเค วางตะเกียบลงตรงจมูกแบบนี้จากนั้นหมุนไปรอบๆแล้วก็หักครึ่งลงไป ทีนี้มันก็จะใช้ได้ง่ายขึ้นแล้วเห็นไหม ว้าวแล้วฉันก็จะไม่มีทางทำมันหล่นอีกแล้ว เอาล่ะเจ้าซูชิจงเข้าไปในกระเพาะฉันซะดีๆ Cheers จะมีอะไรดีกว่าการกินบนเตียงอีกล่ะ Yes ดูดีสุดๆแต่ฉันก็น่าจะหาความบันเทิงสักนิดนะ นี่ไง เล่นสิไม่เอานะ ได้แล้ว เฮ้ย อ๋อ ต้องใช้ตัวช่วยหน่อยละ คราวนี้อยู่ตรงนี้ดีๆนะเข้าใจไหมเอาจริงดิ ทำไมถึงเป็นแบบนี้เนี่ย ฉันจะใช้อวัยวะช่วยแล้วนะ เอาเร็วเท้าฉันช่วยกันหน่อยเร็ว อยู่นิ่งๆ โธ่เอ้ย ฉันแค่อยากกินแล้วก็ดูไปด้วยน่ะ เทปกาวคราวนี้อย่าทำฉันผิดหวังล่ะ มาลองกันเร็วคนสวย ไม่ ตกลงไปบนคราบพิซซ่าด้วย <gasps> แต่คำตอบก็อยู่ตรงนี้แต่แรกแล้ว ถ้าฉันพับกล่องครึ่งบนนี้ขึ้น ฉันก็จะหนีบแท็บเล็ตติดกับฝากล่องได้ เห็นไหม แล้วแค่จัดวางอีกสักหน่อย เราก็จะได้ทั้งมื้อเย็นและหนังแล้วทุกคน และมือว่างสองข้างก็หมายถึงมีพิซซ่าได้มากกว่าเดิม อู้ใช่เลยเรื่องฉันจะไปกันใหญ่แล้ว สนุกกับการซุบซิบระหว่างมื้อเที่ยงอยู่เหรอ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะทำอย่างนั้นน่ะ ใช่ ฉันจะลองเปิดดูว่าจริงไหม เธอไม่คิดจะล้างมือเหรอ เอานะแล้วหล่อนว่าไงอีกอะ อืมเค็มจัง ใครก็ได้เอาทิชชู่มาให้แม่คนนี้เถอะนะ เธอป้ายคราบไปทั่วแล้วเนี่ย ไม่นะเธอคงจะไม่ อย่าแตะผมนะ นี่ อะไรอะ เลอะไปหมดเลยไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ แต่มันไม่มีทิชชู่แถวนี้เลยนี่นาเธอต้องคิดนอกกรอบซะบ้าง นี่ไง ทำไมฉันคิดไม่ได้นะ แค่นี้นิ้วเธอก็ไม่ต้องแตะอะไรแล้วสะดวกสุดๆเลยใช่ไหม ใช่แล้วฉันจะทำให้ตัวเองสักคู่เหมือนกัน
เอ้าล้มอีกแล้วไหนลองอีกทีโอ๊ยทำไมมันตั้งไม่ได้เลย ทำไรน่ะทีน่า จะโยนให้แก้วมันตั้งตรงน่ะ แปลกดีแต่เอาเหอะ เทคาราเมลราดชีสเค้กดีกว่า แค่กลิ่นยังหอมเลยรสชาติต้องอร่อยแน่ๆ โอ๊ยแก้วกากาก ทำไมไม่ตั้งสักที โหทีน่าทำไม่ได้เลย โอ้นี่เธอเจ้านี้อาจจะช่วยได้นะฉันจะเทคาราเมลลงไปในแก้ว โอเคทีน่ากล้องฉันพร้อมแล้วลองอีกทีสิ หวัดดีฉันทีน่ามาพร้อมกับ challenge พลิกแก้ว หนึ่ง สอง สาม โว้ได้ผลจริงด้วยทีน่า เย้ฉันทำได้แล้ววู้คนอะไรเก่งจังทีนี้กลับมาที่ชีสเค้กดีกว่า ได้เวลากินซีเรียลแล้ว เฮ้ยโทมัสเธอขวางฉันนะ เฮ้ดูกล้ามแขนฉันสิแข็งปังเลยนะ ใช่ไหมฉันแข็งแรงสุดๆไปเลย ดูสิ อ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะโทมัสหยุดนะวางฉันลงเธอทำฉันโมโหแล้วนะ ฉันแค่อยากนั่งกินซีเรียลสงบสงบ เฮ้เอาช้อนฉันมานะ เจ๋งฉันรู้ว่าฉันงอช้อนได้แน่ โอ๊ยฉันใช้ช้อนนั้นอยู่นะ เขาแย่ที่สุดเลย ฮะหรือว่าใช้แล้วทำแบบนี้แหละ ฉันมีกระป๋องว่างๆอยู่หนึ่งใบ ใส่ลูกโป่งไว้ด้านในแล้วผูกไว้กับเชือกนี้แล้วก็ติดเทปกาวเชือกเข้ากับฝา perfect เรียบร้อยแน่นหนาได้เวลาเทซีเรียลกลับลงไปแล้ว เรียบร้อยและปิดฝาไว้ด้านบนเหมือนเดิม โทมัสมาช่วยอะไรหน่อยสิ เขามาแล้วได้เวลาแสดงละมาแล้วเธออยากได้อะไรหรอ ฉันเปิดฝาไม่ออกเธอเปิดได้ไหมเธอแข็งแรงมากเลยนี่ได้เลยส่งมาสิ เหวอซีเรียลกระจายไปทั่วแล้ว ฮะได้ผลเธอหลงกลฉันจริงๆด้วย